สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการทดลองการ test ไฟรั่วกับเซอร์กิตเบรกเกอร์ลูกย่อยเบรกเกอร์ RCCB เบรกเกอร์ RCBO และเบรกเกอร์ RCBO 1P+N ของ Eaton ครับโดยจะทำการทดสอบกับไส้กรอกชิ้นนี้นะครับที่ถูกต่อลงดินอยู่ครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับ ถ้าผมจำลองไส้กรอกชิ้นนี้ที่ถูกต่อลงดินไว้นะครับเปรียบเสมือนคนที่ยืนอยู่บนพื้นเราจะมาทำการทดสอบดูครับว่าถ้าเราถูกไฟฟ้าดูดนั้นจะเกิดอะไรขึ้นโดยผมจะทำการทดสอบกับเซอร์กิตเบรกเกอร์ลูกย่อยเบรกเกอร์ RCCB เบรกเกอร์ RCBO และเบรกเกอร์ RCBO 1P+N ของ Eaton ครับ เริ่มจากการทดสอบกับเซอร์กิตเบรกเกอร์ลูกย่อยก่อนนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อสายไลน์สัมผัสกับไส้กรอกนะครับก็จะเกิดประกายไฟและเห็นรอยไหม้อย่างชัดเจนครับในขณะที่เบรกเกอร์นั้นนะครับไม่ได้ตัดวงจรครับ และยิ่งถ้าเราถูกไฟฟ้าดูดเป็นเวลานานนะครับก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้ครับ ต่อไปนะครับทำการทดสอบกับเบรกเกอร์ RCCB ครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเมื่อสายไลน์สัมผัสกับไส้กรอกเพียงเล็กน้อยนะครับเบรกเกอร์ RCCB ก็จะตัดวงจรและที่ไส้กรอกนั้นก็ไม่ได้เกิดรอยไหม้ครับ ต่อไปนะครับเรามาทดสอบกับเบรกเกอร์ RCBO ครับ เมื่อสายไลน์สัมผัสกับไส้กรอกเพียงเล็กน้อยนะครับเบรกเกอร์ RCBO ก็จะตัดวงจรและที่ไส้กรอกก็ไม่ได้เกิดรอยไหม้เช่นกันครับ ต่อไปนะครับเรามาทดสอบกับเบรกเกอร์ RCBO 1P+N กันครับ เมื่อสายไลน์สัมผัสกับไส้กรอกเพียงเล็กน้อยนะครับเบรกเกอร์ RCBO 1P+N ก็จะตัดวงจรนะครับและที่ไส้กรอกนั้นก็ไม่ได้เกิดรอยไหม้เช่นกันครับ จากการทดสอบนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเซอร์กิตเบรกเกอร์นะครับจะไม่ตัดวงจร แต่เบรกเกอร์กันไฟดูดไฟรั่วชนิด RCCB RCBO และ RCBO 1P+N ก็จะตัดวงจรเมื่อเกิดไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วครับ ถ้าเบรกเกอร์กันไฟดูดไฟรั่วไม่มีสาย neutral มาเลี้ยงให้แผงวงจรกันดูดภายในเบรกเกอร์ หากเราถูกไฟฟ้าดูดเบรกเกอร์ยังจะตัดวงจรหรือไม่ครับ การทดลองนี้นะครับผมปลดสาย neutral ของเบรกเกอร์กันดูด RCCB เบรกเกอร์ RCBO และปลดสาย neutral ของเบรกเกอร์ RCBO 1P+N ออกหมดแล้วครับ เราจะมาลองทดสอบดูนะครับว่าเบรกเกอร์กันดูดนั้นยังสามารถตัดวงจรได้อยู่หรือไม่ครับ เริ่มจากเบรกเกอร์ RCCB ก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อสายไลน์สัมผัสกับไส้กรอกเพียงเล็กน้อยนะครับเบรกเกอร์ RCCB ก็จะตัดวงจร และที่ไส้กรอกนั้นก็ไม่ได้เกิดรอยไหม้ครับ ต่อไปนะครับทำการทดสอบกับเบรกเกอร์ RCBO ครับ เมื่อสายไลน์สัมผัสกับไส้กรอกเพียงเล็กน้อยนะครับเบรกเกอร์ RCBO ก็จะตัดวงจร และที่ไส้กรอกก็ไม่ได้เกิดรอยไหม้เช่นกันครับ ต่อไปทดสอบกับเบรกเกอร์ RCBO 1P+N นะครับ เมื่อสายไลน์สัมผัสกับไส้กรอกนะครับก็จะเกิดประกายไฟและเกิดรอยไหม้อย่างชัดเจนครับในขณะที่เบรกเกอร์นะครับก็ไม่ได้ตัดวงจรครับ จากการทดลองนี้นะครับหากไม่มีสาย neutral ให้เบรกเกอร์ RCCB และเบรกเกอร์ RCBO ของ Eaton เบรกเกอร์นะครับก็ยังสามารถตัดวงจรได้ครับแสดงว่าเบรกเกอร์ทั้ง2ตัวนี้นะครับใช้หลักการทำงานแบบ Voltage Independent กล่าวคือใช้หลักการทำงานที่ไม่ขึ้นอยู่กับแรงดันไฟฟ้าหมายถึงว่าไม่ต้องมีไฟเลี้ยงวงจรเบรกเกอร์ก็ยังสามารถทำงานได้ครับ ส่วนเบรกเกอร์กันดูด RCBO 1P+N นะครับหากไม่ได้ต่อสาย neutral ของเบรกเกอร์หรือสาย neutral ของเบรกเกอร์นั้นเกิดหลุดก็จะส่งผลทำให้ฟังก์ชันกันดูดนั้นไม่ทำงานครับแสดงว่าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับใช้หลักการทำงานแบบ Voltage Dependent กล่าวคือใช้กระแสไฟฟ้าก็คือต้องมีไฟเลี้ยงวงจรอุปกรณ์ถึงจะทำงานครับ ดังนั้นนะครับหากสาย neutral หลุดก็จะส่งผลทำให้เบรกเกอร์นั้นไม่ทำงานเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณบริษัท Eaton Electric ประเทศไทยจำกัดที่ร่วมสนับสนุนคลิปนี้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าแบรนด์ Eaton นะครับ เพื่อนๆก็สามารถติดต่อสอบถามและสั่งสินค้าได้จากรายละเอียดตัวแทนจำหน่ายที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ ถ้าใช่ขอให้กดแชร์ และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP ENGINEER สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.